รู้สึกว่าเหมือนมันจะมีคล้ายๆ เป็นถ้ำหรือว่าเงื้อมผาอย่างต่างๆเนี่ย ดูมันจะไปไหน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมทุก ยังไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมพบกันอีกแล้วทุกวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ช่อง meซะป๊ะครับผมตะกี้กำลังจะเปิดคลิปได้ยินเสียงอย่างตกเหมือน ดังตุ๊บนะครับ นึกว่าแลนกระโดดลงต้นไม้ล่นไม่พอก็บ่มีอย่างนะครับหรือว่ามันเป็นสัตว์อย่างโดดลงต้นไม้แล้วมันวิ่งเข้าป่าไปแล้วก็บ่ฮู้นะก็วันนี้เข้ามาอยู่ที่สวนลุงดำนะครับณปัจจุบันนี่นะคือสองสามวันนี่มันฝนตกครับพายุเข้าครับแล้วก็ มีฟ้าผ่าต้นไม้หักเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมวันนี้ผมจะเข้ามานะครับตอนเช้าเช้า ก็ความจริงตื่นเช้ามาวันนี้ก็มีเค้าโครงว่าฝนจะตกเนาะเพราะว่าฟ้ามันมืดนะครับแล้วก็มีเมฆเยอะแต่ว่าพอขวายๆมาหน่อยมันมีแดดมานะครับผมก็เลยฟั่งเข้ามาในป่าเพื่อจะมาหาอาหารในป่าที่จะต้องมาเริ่มต้นที่สวนลุงดำนี่เพราะว่าจะต้องเอามอเตอร์ไซค์นะครับผมมาจอดไว้ตรงนี้แล้วเราจะเดินเท้าเข้าไปในป่านะครับผมเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมหาอาหารอะไรอย่างในห้องแล้วก็อย่างที่เห็นครับช่วงนี้ยุงเยอะแล้วนะครับผมก็เลยทายากันยุงมานะครับ คือเขาตื่นตัวบัตันว่าช่วงเนี้ยฝนมันตกและยุงมันเยอะเนี่ยความจริงน่าจะใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะแต่ว่าตื่นตัวช้าไปหน่อยก็เลยใช้วิธีทากันยุงเอาทายากันยุงเอานะครับไปเดี๋ยวไปพบกันในป่าดีกว่าครับ บริเวณนี้เราเคยมาทำที่พักนะครับผมเป็นโอ้อันนี้เป็นต้นบุกด้วย นี่ต้นบุกนะครับเนี่ย มันกำลังจะออกมาครับนี่ อันนี้กำลังแมนออกมาอยู่คือแหมน้อยก็จะกลายเป็นต้นบุกให้เราได้ไปกินเป็นอาหารได้นะครับตอนแรกก็ว่าจะมาดูบุกตัวนั่นแหละ แต่ว่าเราจะดูไปเรื่อยๆก่อนว่ามันมีอย่างกินห้องเนาะนี่นะครับต้นบุกนี่นะ อันนี้ก็กินได้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยใบมัน กินตรงลำต้นมันนะครับแต่ว่า มันยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอให้มันใหญ่แหมหน่อย ว่านป่าที่เคยยุบไปในหน้าแล้งเพราะโดนไฟป่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม แทงต้นขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นเอื้องไม้นานะครับผม และตรงนี้เรามาเคย ทำที่พักชั่วคราวจำได้ไหมครับเนี่ย ที่ผมมากางเต็นท์เนาะ แล้วก็ทำที่พักชั่วคราวแบบยกพื้นนะครับ นี่ก็คือจุดที่เราเคย ทำไว้ ในคลิปก่อนๆโน้นเหมือนแล้วครับ แต่มันก็สามารถยังใจได้อยู่เนาะแต่ว่าวันนี้บ่ใช่เป้าหมายของเราครับเป้าหมายของเราคืออาหาร มาดูกันว่าเราจะได้อาหารหรือไม่ครับวันนี้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ความจริงแล้วเรามาแค่ช่วงก่อนๆนั่นเองนะครับ ป่าบรรโลกขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้หาหนทางไปลำบากแล้วครับ ข้อด้อยของเราเวลาเข้าป่าเวลาป่ามันรกนะครับหนึ่งก็คือเราจะสามารถมองเห็นแมลงหรือว่าสัตว์มีพิษได้ชัดเจนสองก็คืออ่าหญ้ามันสูงๆเนี่ยปกติเวลาเราหาอาหารป่าเนี่ยเรามองไปในป่าโล่งนี่นะครับ มันจะทำให้เราเห็นสภาพภูมิประเทศแล้วก็เห็นอาหารป่าแบบไกลๆได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าป่ามันรกเนี่ยมันเขียวเหมือนกันหมดนะครับ ตึงหญ้าตึงของกินเนี่ยสีเหมือนกันปุ๊บแล้วเราจะบ่สามารถที่จะพอหันได้ว่าอันไหนเป็นอาหารนะครับ ต้องใจใส่ตาไม่หักเหมือนกันอะอันนี้เป็นรังมดแดงนะครับรังมดแดงที่อยู่ต่ำขนาดเลย อยู่ใกล้ๆกับดินเลยนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าหน้านี้เพิ่นบ่กินกันแล้วก็มันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะมันน่าจะบ่มีไข่แล้วนะครับ เนี่ยเป็นรังมดแดงครับผม มันมีไข่แล้วครับ เป็นรังสร้างครับ ไปต่อครับว่านต่างๆก็จะงอกออกมาแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกำแพงเจ็ดชั้นนะครับ หรือว่าห้องยังจำไม่ได้ละมีแหมชื่อยัง ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวใบมันจะเขียวค้ำนะครับ ด้านบนนี่นะ แล้วก็ทางบนมันก็จะอันมีอันนี้ มีลายนะครับ คล้ายๆใบว่านนกคุ้มนั่นแหละ แต่ว่าใบมันจะใหญ่กว่า แล้วก็ลำต้นมันจะสูงกว่านะครับ ออกเพียบเลย เดี๋ยวให้ดูว่ายอดอ่อนมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่เป็นว่านนะครับ มันมีหลายชื่อนะครับ เนี่ย หลายหลายอย่างอยู่ ผมเคยเอาลงไปแล้วตัวนะชื่ออย่างจำได้ละจำได้แค่กำแพงเจ็ดชั้นนะมันคือว่านชนิดเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ตระกูลนี้นะครับ มีอยู่สี่ต้นหรือว่าสี่ชนิดนะครับ แต่เป็นตระกูลเดียวกันนะครับผม ห้องห้องคนละอย่างแต่ว่าสรรพคุณใกล้กันครับใช้ในการทำน้ำมันว่านอะไรอย่างต่างๆนะครับ ใกล้กัน นี่นะครับ ออกดอกสวยงามขนาด รู้จักหรือเปล่าครับ รู้จักหรือเปล่า ถ้าใครรู้จักคอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้ว่าเนี่ยเป็นว่านธรรมดาหรือว่าสามารถกินได้นะครับผม ต้นนี้แหมหน่อยนี่นะครับ ถ้าถึงฤดูกาลมันเนี่ย จะมีเห็ดโคนเอ้ยไม่ใช่อย่างเห็ดลมเห็ดลมหรือว่าเห็ดขอนนะครับ ขึ้น แต่ว่านี่ยังเป็นตอไม้อยู่นะครับผม ถ้ามันแห้งพอสมควรเนี่ย มันจะมีเห็ดขึ้นนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งชนิดนะครับผม รวมสมบูรณ์ครับ ความจริงเป้าหมายของเขานะครับ วันนี้ก็คือนี่ครับคุณผู้ชม เปิ้นฮ้องว่าอ่าต้อแตะนะครับผม มันจะมีชนิดลายกับชนิดขาวเนาะแต่ว่าตัวนี้มันแก่ไปแล้วนะครับ ใบมันค่อนข้างจะ บานแล้วเนาะเอามาจ้าไปนะครับ แต่ก็กินได้อยู่นะเนี่ย ยังอ่อนอยู่เลยครับ นี่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับ อ๋อเราตัดสินที่ใบบ่ได้ครับ ปกติถ้าเป็นตะกอนนี่ถ้าใบมันบานขนาดนี้นี่ ผมเขาจะมาเอาแล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันแก่แต่อันนี้มันอ่อนครับ สงสัยจะฝนเยอะครับมันเลยใบมันบานเร็วเนาะแต่ความจริงมันอ่อนอยู่นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ยังอ่อนๆอยู่นะครับ นี่ลักษณะคือแก่แล้วเป็นจะเป็นอย่างนี้ครับ ใบนี่จะบานนะครับแล้วก็ลำต้นจะแข็งนะครับ ถ้าเอาจริงๆก็ได้อยู่แต่ว่าเอาตัวเลือกเขาเยอะเนาะ เอาไม่ต้องเอาก็ได้ครับปล่อยให้มันแก่ไปฮะ ตอนมันขึ้นใหม่ๆมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเป็นดอกตุมๆเออเป็นใบตุมๆขึ้นมานะครับผม แล้วก็ลำต้นก็จะโผล่พ้นดินครับ พอมันเจริญเติบโตสักระยะหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นมาแล้วก็ ใบมันก็จะบานออกมานะครับ เนี่ยครับผมตัวหาตั้งแต่ตะกี้ละเพื่อจะบอกให้คุณผู้ชมนะครับ ว่าไอ้ต้นเนี่ยเปิ้นฮ้องอะไรอย่างก็เปิ้นฮ้องอันต้นแตะนี่นะรู้สึกว่าภาคอื่นจะฮ้องว่าอีไลนะครับซึ่งมันจะมีชนิดขาวที่เขาเก็บมานี่นะครับ นี่นะ แล้วก็ชนิดที่ สังเกตได้เลยว่ามันจะหวานกว่าอร่อยกว่าเนี่ยจะมีลักษณะสีลายๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เหมือนลายพรางทหารแต่ว่า ผมกำลังมาเจอดอกแรกแล้วอันนี้มันก็แก่ไปแล้วตัวเองนะครับ เนี่ยมันค่อนข้างจะแก่จะแข็งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเลือกได้เนี่ย ถ้าสีลายๆจะหวานกว่านะครับผม นี่ครับ แต่วันนี้เรากำลังเจอดอกเดียวแล้วก็แก่ด้วย เดี๋ยวต้องไปเสาะหาก่อนนะครับ แต่อันนี้นี่เอามาเผื่อไว้ก่อนนะครับผม ถ้าสมมุติว่าอ่ามันบ่มีเขาก็อันนี้ก็สามารถกินได้อร่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าความหวานจะสู้แบบชนิดดำลายไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไปหากันต่อครับ ถ้ามองไปแบบเนี้ยจับสัญญาณปลาได้ก่อนครับ มีอย่างผิดแปลกก่อน นี่ครับ ผมจะพาไปดู ต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีลักษณะอ่า ลาบไปกับดินนะครับ เหมือนมี ถ้าบักคนหรือว่าสัตว์ใหญ่อย่างสักอย่างนะเหยียบนะครับผม เดี๋ยวต้องดูผมกำว่ามันจะมีหอยอย่างต่อก่อนครับ แล้วก็มันจะมีอันนี้ เดี๋ยวให้ดู บ้านผมห้องลูกโป่งพระอินทร์นะครับ มันจะเป็นแมลง เปลือกแข็งนะครับ ม้วนตัวได้แล้วก็ เดี๋ยวมันจะพลิกตัวละ เอามันจะขึ้นได้ก่อน เป็นแมลงนะครับผม เป็นแมลงเปลือกแข็งชนิดหนึ่ง ซึ่ง มันจะสามารถม้วนตัวเป็นวงกลมเหมือนตัวนิ่มได้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามัน มันม้วนตัวนั่นนะครับมันม้วนเป็นกลมๆนะครับ แถวบ้านผมฮ้องว่าลูกโป่งพระอินทร์นะครับ แต่ว่า ภาษาเป็นวิทยาศาสตร์นี่เป็นฮ้องอะไรเอาละเดินแล้วครับ เดินต่อละ ดูมันจะไปไหน อ่ะมาดูกันต่อนะครับว่า รอยขุด ที่ขุดออกไปเนี่ย มันขุดอะไรอย่างกันนะครับรู้สึกว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์แล้วล่ะครับคงไม่ใช่สัตว์ป่าแล้วล่ะเพราะว่า มันเป็นหลุมลึกเหมือนกับใจจอบใจเสียมขุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่นะครับ มันเป็นห้อยขุดแล้วก็มีโอ้โหรอยรองเท้าครับ สันนิษฐานอ๋อน่าจะเป็นกล้วยผาครับ น่าจะขุดกล้วยผาไปปลูกครับผม นี่นะ นี่ดูหอยมันนี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ขุดแต่มันนี่นี่มีบักกี้ชนิดที่ต้องขุดนะครับนั่นก็คือกระชายป่านะครับ กล้วยผานี่น่าจะเอาไปประดับนะครับผมเพราะบริเวณเนี่ยมันเป็นป่าของกล้วยผาเนาะนี่จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปรอบๆนะครับ อดทนเวียนหัวเอาหน่อยจะให้ดูว่า บริเวณเนี่ยมันกล้วยผาต้นเล็กๆนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะครับผม เพราะหน้าแล้งนี่เราจะไปเห็นเลยนะครับมันจะหายไปเลย แต่หน้าฝนนี่ขึ้นมาเพียบเลย กล้วยผากล้วยผา เพื่อนนิยมเอาไปไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่พื้นที่บ้านจำกัดเนี่ยก็บ่ควรเอาไปปลูกนะครับเพราะว่า อ่ามันจะสามารถเจริญเติบโตได้เป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผม ไปไปหาของกินของเขาต่อครับ นี่ครับคุณผู้ชมมองด้านบนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่า พอแพนไปด้านล่างนี่ครับผมของกินของเรา อันนี้ก็คือดอกก้านนะครับหรือว่าอีไลเออไม่ใช่ดอกก้านวะเนาะตอแตะนะครับ หรือว่าภาคอีสานน่าจะฮ้องว่าอีไลมันมีอีหลอกกับอีไลอ่ะอีหลอกนี่ดอกก้านซึ่งเราทำคลิปไปแล้วเนาะ แล้วก็ตอแตะนี่น่าจะเป็นอีไลนะครับก็คือ นี่นะครับตอแตะเนี่ย โอ้อันนี้อย่างหวานเลยครับ แล้วก็ก้านมันจะใหญ่อวบแล้วก็มันจะช่ำน้ำมากกว่าอัน ดอกก้านนะครับผม เจออีกแล้วครับอันนี้กำลังอ่อนๆนะครับใบกำลังตุมๆอย่างนี้ก็ถือว่าอ่อนนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับมีทั้งบานทั้งตูมนะครับเอาก่อน อันนี้กำลัง ดอกกำลังตูมๆอยู่เลยครับ อันนี้เหมือนจะเป็นดอกก้านนะครับ มันเหมือนกันมากๆเลยนะครับผม เพราะข้างในมันเป็นดอกเนาะ สวยๆนะครับ แม้แต่บนต่อไม้มันก็ยังออกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงเมล็ดมันมาได้อย่างไรบ่ฮู้นะครับผม คุณผู้ชมครับอีหลอกหรือว่าอีหลอกอีลายหรือว่าดอกก้านแล้วก็ต้อแตะเนี่ยครับมันมีความใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันมากๆเลยนะครับต่างกันแค่ตรงป่ามีดอกกับตรงป่าเป็นใบนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนยังคิดว่าเป็นชนิดเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าพูดถึงลักษณะการกินแล้วเนี่ย วิธีการทำก็คือทำคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะคันได้เหมือนกันทั้งสองชนิด แต่ว่าพูดถึงความอร่อยความหวานเนี่ยผมว่าอันนี้ประสบการณ์นะครับ คนอื่นอาจจะบ่คิดอย่างเดียวกันเนาะแต่ว่า พูดถึงส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า อ่าต้อแตะนะครับต้อแตะที่มันมีสีดำลายนะครับ มันจะมีความหวานมากกว่านะครับผมแล้วก็เนื้อมันจะอวบอิ่มกว่าคือพูดง่ายๆมันมีที่กินนักเนาะ มีเนื้อเยอะกว่าแล้วก็วิธีกินแล้วก็ดอกแก้เนี่ยมันจะ อ่าแข็งๆแข็งๆกรอบๆหน่อยนะครับผม ดอยหรือว่าหน้าผาลูกนี้นะครับซึ่ง ผมตั้งใจไว้เมินแล้วนะครับหลายปีแล้วว่า อยากจะพาทีมงานขึ้นไปสำรวจเพราะว่า รู้สึกว่าเหมือนมันจะมีคล้ายๆ เป็นถ้ำหรือว่าเงื้อมผาอย่างต่างๆเนี่ย สะดวกสบายะพอสำหรับ ปฏิบัติธรรมอย่างได้เนาะนั่งสมาธิอย่างสำหรับพระธุดงค์นะครับเฮาไปสำรวจไว้บ่ได้นะ เพราะว่าบ่ฮู้เหมือนกันแล้วก็ พอถึงเวลามันก็บ่ได้ไปมันมีเหตุให้ไปสำรวจสักเทื่อครับ ถ้าสำรวจจริงๆเนี่ยผมว่าต้องมีถ้ำหรือว่า เงื้อมผาที่พอหมอกกันแดดกันฝนกันลมได้ดีนะครับ สะดวกต่อการปฏิบัติของพระอย่างนี้นะ พยายามจะไปสำรวจหน้าแล้งเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันรกมันอุกมากนะครับ แต่ก็บ่ได้ยังบ่ได้มีโอกาสไปสักเทื่อนึง ด้วยเวลาเพียงแค่ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับผมผมออกบ้านมาประมาณแปดโมงเช้าเนาะกินข้าวงายแล้วมานะครับตอนนี้ อ่าประมาณเก้าโมงกว่าๆนิดๆนะครับก็ได้อาหารพอสมควรนะครับผมอันนี้เป็นพ้นฮ้องว่าอีลอกเนาะอีลอกใจ <laughs> เดี๋ยวแม่หรออีไลอีไลกะ ผมมาแน่ใจนะอันนี้ผมสันนิษฐานเอาว่าภาคอีสานเนี่ยดอกก้านเพิ่นจะฮ้องอีลอก แล้วก็ตัวแตะเนี่ยเพิ่นฮ้องอีไลอันนี้ผมสันนิษฐานเอานะครับถ้าใครรู้จริงรู้จริงก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมก็ได้อาหาร ซึ่งวิธีการกินก็เหมือนอาการทำ ดอกก้านตอนนั้นเรามาเซาะเนาะก็มีลักษณะการทำกินเหมือนกันแล้วก็รสชาติก็ใกล้ๆกันแต่ว่าอร่อยกว่านิดหน่อยหวานกว่านิดหน่อยนะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสก็เยอะๆครับเราจะเข้ามา เข้ามาในป่าเพื่อจะมาหาอาหารตามธรรมชาติโดยบ่จำเป็นจะต้องใช้เงิน มีเพียงแค่ความขยันแล้วก็มีความรู้นิดหน่อยนะครับในการรู้จักว่าผักชนิดใดกินได้หรือว่ากินไม่ได้ในป่าบางชนิด อ่าถ้ามันมีความรู้ ถึงแม้จะกินได้แต่ถ้าบ่รู้กรรมวิธีในการทำก็อาจจะเกิดอันตรายเช่นอาจจะคันหรือว่าอย่างต่างๆได้นะครับ ก็เลยโอ้ มายืนใต้ต้นไม้ใหญ่ช่วงนี้โอ้โหพายุครับลมเข้าต้นไม้หักเยอะมากๆเลยนะครับ แมงก็เยอะยุงก็เยอะแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคงจะสรุปคลิปไว้ตัวอี้ก่อนนะครับผมแล้วมาดูกันว่าในคลิปต่อไปเนี่ยทุกวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปยี่อย่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ